สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำการเปิดฝาท้ายของรถ BYD SEALION 6 เปิดได้ 4 วิธีและปิดได้ถึง 6 วิธี นะครับ อันนี้คือฝาท้ายรถนะครับ วิธีที่ 1 เปิดปิดด้วยกุญแจนะครับ เราจะกดปุ่มตัวนี้ 2 ครั้งครับ ทีแรกฝาท้ายก็จะเปิดขึ้น นะครับ กดอีกที่หนึ่งสองครั้งก็จะปิดครับ อันนี้คือวิธีที่ 1 เปิดปิดนะครับ วิธีที่ 2 ครับ เปิดจากฝั่งประตูคนขับ มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ครับ ปุ่มตรงนี้นะ เรากดค้างไว้ครับ ค้างไว้ครับฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมา ปล่อย นะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งครับ ครับจะได้ยินเสียงครับ ก็จะล็อกให้ด้วยครับ อันนี้คือเปิดปิดวิธีที่ 2 นะครับ ต่อไปเปิดปิดวิธีที่ 3 ต้องเข้าไปในรถก่อนนะครับ จะเปิดจาก ฝั่ง ผู้โดยสารด้านหน้า หรือเปิดจากคนขับก็ได้ครับ เปิดจากหน้าจอ นะครับ เปิดปิดวิธีที่ 3 นะครับ เราต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับ รถสตาร์ทขึ้นมาแล้ว ให้รูดตัวนี้ลงครับ รูดหน้าจอลง นะครับ มันจะมีฝากระโปรงท้ายอยู่ อันนี้ เหมาะสำหรับ คุณภรรยานะครับที่นั่งรอ แฟนนะครับ ก็จะเปิดขึ้น นะครับ กดอีกทีนึงครับมันหายไป ครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆปิดลง อันนี้คือวิธีที่ 3 ในการเปิดปิดฝาท้ายนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีที่ 4 ครับ ครับเรามาที่บริเวณท้ายรถกุญแจจะต้องอยู่ใกล้ๆรถนะครับถึงจะเปิดได้มันจะมี สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับนี่ตรงนี้ เราก็เอามือ นะครับมันจะมีปุ่มให้กดอยู่นะครับเข้าไปจะเห็นเลยนะครับเอามือแหย่เข้าไป เรากดปุ๊บ กดทีหนึ่งมันก็จะเด้งขึ้นมา ต่อไปวิธีปิด มันจะมีอยู่2ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกคือปิดแบบไม่ล็อกรถ นะครับถ้าเรากดตรงนี้ฝาท้ายจะปิดลงแต่รถจะไม่ล็อก อันนี้คือเปิดปิดวิธีที่4นะครับรถจะยังไม่ล็อก ครับรถยังไม่ล็อกครับ อันนี้คือรถไม่ล็อกนะครับเปิดได้ ต่อไปปิดอีกวิธีหนึ่งครับ ถ้าเรากดปุ่มทางขวาเห็นไหมครับจะมีสัญลักษณ์ รูปล็อก ถ้าเรากดตรงนี้ครับ รถจะล็อกให้ ครับ สังเกตกระจกมองข้างนะครับ เห็นไหมครับกระจกมองข้างพับเข้า รถก็จะล็อกครับ นี่รถล็อกแล้ว นี่คือเปิดได้4วิธีและปิดได้5วิธี แล้วปิดวิธีที่6ปิดแบบไหนครับปิดวิธีที่6ครับ วิธีที่6ปิดแบบนี้ครับ ดูมือนะครับ <laughs> ปิดแบบนี้ท่านต้องระวังนะครับ วิธีที่6นี้ไม่แนะนำระวังดีๆ คนที่ โดยสารไม่รู้จักระบบรถนะครับ เผลอไปกดลงนี่เผื่อมันมีปัญหารถจะ อาจจะหมดประกันในส่วนนี้นะครับ เพราะนั้นวิธีที่6ไม่แนะนำครับ เราทำเฉพาะ 1-5 ก็พอ ครับก็รีวิว แนะนำวิธีการเปิดฝาท้ายรถ BYD SEALION 6 นะครับสวยมากครับ คันนี้ นะครับวิธีไหนสะดวกท่านก็เอาไปใช้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ